ซึ่งตอนนี้นะคะ โครงการวมวมพี่ฝนลิน
โอ้จริงเหรอ
จริง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Science Talk with Pop
สวัสดีครับผมน้องมังคุดมาจากโครงการวมวคู่ศูนย์มอุบลครับผม
หนูนะคะน้องกล้วยเด็กวมวคู่ศูนย์มอุบลค่ะ
สวัสดีครับ ผมน้องกุ้งเด็กววคู่ศูนย์มอบนครับผม
ซึ่งขอเกริ่นก่อนเลยนะคะ ว่าโครงการวมวเนี่ยคือโครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์ที่ร่วมกับมหาวิทยาลัยค่ะ
ครับผมซึ่งโครงการววนะครับ จะมีทุนให้คนละ 200,000 บาทต่อปีครับผม ซึ่งจะเรียนฟรีประมาณ 3 ปีครับ น่าจะประมาณ 600,000 บาทเลยนะครับผม
เอาใหญ่จัดมันเลิศจนฟ้าร้องเลยนะ
แอลคนลุกหน่อยๆ
ใช่
นะคะซึ่งตอนนี้นะคะ โครงการวมวมพี่ฝนลินพี่ฝนลินพี่ฝนลิน
โอ้จริงเหรอ
จริง
โอ้ไอ้เหี้ยทำไงอ่ะ
ทำไงอ่ะ
ย้ายที่ถ่ายได้ไหม
ย้ายที่ไหม
มาด้านในเหรอ
ตรงนี้อุ้ยแล้วถ้าฝนมันตกแรงกว่าเดิมมันก็จะตรงนี้จะไปหาตรงนี้จริงจริงจริงอะไรก็ได้พี่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Science Talk with Pop
สวัสดีครับผมน้องมังคุดมาจากโครงการวมวผู้สูงมอุบลครับผมสวัสดีค่ะหนูน้องกล้วยเด็กวมวผู้สูงมอุบลค่ะสวัสดีครับผมน้องกุ้งเด็กวมผู้สูงมอุบลครับผม
ขอเกริ่นก่อนเลยนะคะว่าโครงการวมวเนี่ยคือโครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์ที่ร่วมกับมหาวิทยาลัยค่ะ
ใช่ครับผม ซึ่งโครงการววนะครับจะมีทุนให้คนละ 200,000 บาทต่อปีเลยนะครับ ซึ่งจะเรียน 3 ปี ซึ่งเป็นเงินประมาณ 600,000 บาทเลยนะครับผม
ก็คือโครงการนี้จะมีหอพักให้ที่ทางมหาวิทยาลัยจัดการให้นะครับ
ซึ่งตอนนี้นะคะ โครงการวมวของเรามีค่ายจิตอาสาอยู่นะคะ ซึ่งเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษที่จะมาร่วมในรายการของเราในวันนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้แขกรับเชิญหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะคือแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราค่ะ
ว้าวก็แนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อแบรนด์เนมค่ะ อยู่วมวมบนรุ่นที่ 9 แล้วค่ะ ใช่ เป็นประธานค่ายเพื่อน้องปีนี้ด้วยค่ะ
ค่ะชื่อน้ำนะคะ เป็น head ฝ่ายสันทนาการค่ะ
แล้วก็พี่นะครับก็เป็น head ฝ่ายสถานที่ชื่อโฟโต้นั่นเองครับ
พวกเรานะคะรุ่น 9แล้วค่ะ ใช่ อันนี้รุ่น
11 ค่ะ
ใช่ วันนี้เราก็จะมา talk กันเรื่องค่ายเพื่อน้อง ค่ายจิตอาสาปีนี้ แต่ว่าก็คือเริ่มค่ายมาก็มีอุปสรรคเยอะมาก เมื่อกี้เจอฝนค่ะ ฟ้าร้องแบบหึมหึมเดี๋ยวขึ้น
ห้องเรียนวิทยาการห้องเรียนวิทยาการห้องเรียนวิท
แล้วผมก็เตรียมร่มมาแล้วด้วย
ใช่
เธอมากับฝน สวยตรงที่เดินตากฝน
ไม่ไหวนะแบบเนี้ยคืออันนี้เป็นรายการอะไรนะรายการชื่อ Talk with Talk ค่ะแล้วก็มีหมูเราก็เลยกินไปด้วยแล้วก็ talk เรื่องค่ายไปด้วย ขออนุญาตทานตอนนี้กี่โมงตอนนี้
2 ทุ่มกับ 3 ทุ่ม
มีคนถามคนตาม นี่กินเลยนะ
เราเริ่มที่ตัวบัตรที่กระดูกเป็น
อันนี้จะปลุกได้ยังคะ
ติดใจกับลมติดใจ
ฝนตกฝนตก
ไม่ไงกลัวไม่สบาย
ใช่ครับผม
เธอมากับฝน
มีร่มให้ยืมนะ
มีร่มให้ยืม
ให้ใครยืมหรือเปล่า
พี่นิวเต้ยใครยืมคะลูก
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยให้นางฟ้าของเต้ยหรือเปล่า
อันนี้คือเราไม่รู้เรื่องนะคะเราอื้อกันเราไป
เราจะช่วงที่แบบเจกันดีกว่า
งั้นเรามาเริ่มถามพี่กันเลยนะครับผมขอถามคำถามแรกนะครับ ค่ายเพื่อน้อง SCiUS UBU คืออะไรเหรอครับ
ก็คือค่ายเพื่อน้อง SCiUS UBU นะคะ ก็มีมาทุกปี ซึ่งทางโครงการวมวก็คืออยากให้เป็นม .6 นะคะทำค่ายจิตอาสา แล้วก็มีน้องๆม .4 ม .5 ช่วยกัน support ทีนี้ในค่ายเนี่ยก็เป็นการที่เราจะไปพัฒนาโรงเรียนที่ทุรกันดารค่ะ มอบสิ่งของมอบบริจาคสิ่งของต่างๆ ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็เพื่อที่จะแบบเราจะยกระดับการศึกษาของน้องๆเพื่อพัฒนาให้น้องๆไปเป็นกำลังของประเทศชาติค่ะ โดยงานที่เราทำก็จะมีพวกสันทนาการซ่อมแซมโรงเรียน บริจาคสิ่งของต่างๆ ให้โรงเรียน ปรับปรุงสถานที่ให้มีสภาพแวดล้อมที่น่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่
ซึ่งเราเนี่ยค่ายปีนี้นะเราก็มาในนามของค่ายปลูกรักนั่นเอง
ชื่อค่ายเนี่ยมีความหมายอะไรหรือเปล่าคะ
แน่นอนนะทุกคนเคยได้ยินไหมว่า นักเรียนเนี่ยมันก็เหมือนกับเมล็ดพืชชนิดหนึ่งที่แบบเราต้องรอแบบให้มีคนบ่มเพาะซึ่งนักเรียนเนี่ยกว่าเราจะมาเป็นคนที่ดีได้เป็นคนที่ดีได้เราต้องมีอะไรบ้างหนึ่งเลยการศึกษาสองเลยคือทัศนคติที่ดีสามเลยคือการวางตัวในสังคม
พี่น้ำมียังคะ
มีครบทุกข้อค่ะ
พี่พิมมียังคะ
มีครบอยู่แล้วค่ะ
พอเราอยู่ที่
วมว
ซึ่งนอกจากเราจะได้ทั้งสามปัจจัยนี้เนาะเราก็ยังจะเป็นผู้ให้ให้กับน้องๆทุกคนด้วย นี่แหละค่ะก็คือการเปรียบเสมือนกับการที่เราได้บ่มเพาะน้องให้เป็นต้นไม้ที่เติบใหญ่ด้วยความรอยยิ้มเสียงหัวเราะแล้วก็ความทรงจำดีๆที่เราจะตั้งใจทำในค่ายปลูกรักของเรานั่นเองค่ะ
คือวมวได้เงินปีละ200,000ต่อคน3 ปีได้600,000พี่สิงโตก็ได้ทำการบริจาค600,000 บาทให้กับค่ายเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
สุด ไม่ต้องแปะหน้าสปอนเซอร์รายใหญ่ปึ้ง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 
แปะ
แฮชแท็กเสียสิงโต
แฮชแท็กเฮียโตจัดให้
แฮชแท็กใหญ่ๆตรงนี้ครับปึ้ง
คนตัดต่อคงเข้ามา
ไม่เป็นไรครับปล่อยให้เป็นปัญหาของคนตัดต่อ
ใครจะอยู่แถวนี้แหละ
ซึ่งสำหรับการทำค่ายของเรานะคะ แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีเงินทุนเนี่ย เราก็จะไม่สามารถทำอะไรได้ เราก็เลยมีการเปิดระดมทุนด้วยช่องทางต่างๆ เช่น การ เปิดให้ donate แล้วก็มีการไปเปิดหมวกร้องเพลงตามตลาดต่างๆ ตามสถานที่ที่ เปิดงานดนตรี ก็จะเปิดแบบว่าเปิดหมวกขอรับบริจาคนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยพวกเรายังมีการขายเสื้อค่ายเพื่อที่จะ นำเงินที่ได้นะคะไปใช้ในการ เพื่อนำเงินที่ได้เนี่ยไปใช้ในค่ายค่ะ นี่ ข้างหลังสีสดสีสวยลายปึ้งลายใหญ่ นี่
น่ารักมากเหมือน คนที่นั่งอยู่เลย
แล้วคนยืนไม่น่ารักหรือเปล่า
คนยืน
ไม่ไหว ซึ่งนะคะ พวกเรามาในปีนี้เนี่ย พวกเรามีด้วยกัน3สี3สไตล์ก็คือสี
ขาว
นี่ขาว
ใช่ขาวอุ้ยใส่แล้วแบบดูดีอะสว่างออร่า
ใช่ โอโม่
ใช่ คือซื้อเสื้อยังได้ทำบุญอะ
ใช่
ออร่าออกเนี่ยคนทำบุญ
ถูก
นะคะ
แล้วก็สีน้ำตาลมินิมอลสายคาเฟ่
สาย earth tone นะคะใช่แนวอเมริกากำลังมา
ใช่และสีสุดท้ายค่ะสีดำซึ่งเป็นสีที่ใส่ได้ในทุกโอกาส
เท่ใช่ไหม
ใช่เท่มีสไตล์สาย street สุดปัง
คือสวยมากสวยทุกสีคือตอนซื้ออะที่แบบคิดหนักมากก็เลยซื้อทั้ง3ตัวเพราะว่า1ตัวมันขาย229แต่ว่า3ตัวเนี่ยมันขาย599เท่ากับว่าตกแค่ตัวละ199
จาก600กว่าบาทลดเหลือแค่500เอง
อย่างนี้หาไม่เชื่อได้
แล้วอย่างนี้เนี่ยซื้อได้ที่ไหนบ้างคะเนี่ย
ซื้อได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ
ด้านล่างของเรานะคะ
ได้
ใช่
ใช่คือไปชวนพ่อแม่ปู่ย่าตายายใครเพื่อนพี่น้องแฟนคนคุยเก่าแฟนเก่ามาสั่งได้เลยใช่ค่ะกัน
ใส่เสื้ออันนี้เนี่ยแล้วจะมีแฟนหรือเปล่า
คำถามนี้ต้องถามพี่โต้หรือเปล่า
ใส่แว่น
สีมานี่มา
แว่นมานี่มา
ครบจบที่คนนี้นะคะ
ถูก ราคาดีขนาดนี้นะคะ ซึ่งแบบว่ามันลดไปเยอะมากจาก 600 เนี่ย เหลือ 599 เองค่ะ ไม่มีไม่ได้แล้ว
ถ้ามีคนอยากได้เนี่ยต้องไปซื้อที่ไหนเหรอครับ
สามารถสั่งได้ที่ตรงนี้เลย
แต่
เป็นเว็บไซต์ของเราที่เราเขียนมานะ
คนตัดต่อ
เว็บไซต์นี้เราตั้งใจเขียนมากเลยเพื่อที่จะ ขอโทษเราเป็นเด็กสมาธิสั้นนะ ซึ่งเว็บนี้
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ซึ่งเราเนี่ยจะเปิด pre-order ไว้ที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่
เราเปิด pre-order นะคะจากวันนี้วันที่ลงคลิป จนถึง วันที่ 15 สิงหาคมค่ะ
ถ้าลงคลิปช้าก็จะเหลือเวลาสั่งแค่วันเดียว
แต่เรียกว่ามันคือนาทีเด็ดนาทีทอง
หนึ่งวันเราก็สามารถสั่งได้เหมือนกัน
หนึ่งวันฉันต้องสร้างบุญได้ครั้งหนึ่ง
ได้บุญได้เสื้อสวยๆ อย่างนี้ไม่มีไม่ได้แล้ว
คือจริงๆมีคนใส่เยอะแล้วใน TikTok นะคะ ทุกคนสามารถไปดูได้ #SciUSUBU เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้และถูกรัก ก็จะมีอินฟลูเอนเซอร์ใส่นะคะ แล้วก็มีแบบ อุ้ยใส่แล้วสวยอะใส่แล้วขึ้น
ใส่แล้วแบบออร่ามัน
นี่กด repost แบบ
กด repost สองครั้ง
เผลอกด
แล้วค่ายดีๆอย่างนี้เนี่ย เราจะได้ทำอะไรบ้างเหรอคะ
ในค่ายใช่ไหมคะ
ใช่
ก็คือในวันค่ายเนี่ย คือต้องเกริ่นก่อนว่าในทุกๆปีเขาก็จะมีการทำค่ายจิตอาสาอยู่แล้ว คือโครงการวมวก็ค่อนข้างสนับสนุนทั้งการเรียนทั้งคุณธรรมใช่ความรู้ต้องมาคู่กับคุณธรรมนะคะ ซึ่งก็ควบคู่กันมาอยู่แล้ว ในม.6 นะคะก็จะเป็นเคสหลักในการทำค่าย ใช่ในทุกๆปีก็จะมีการปรับปรุงซ่อมแซมโรงเรียนทาสีสันทนาการอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งในปีนี้ Exclusive ขึ้นนะคะ ก็จะมี ทำเป็นทำสวนปลูกพืชผักสวนครัวค่ะ โดยเรามองว่าการปลูกพืชผักให้เขาเนี่ยทางคณะคุณครูนะคะ จะได้นำไปทำประกอบอาหารกลางวันให้กับเด็กๆ มันก็จะลด cost ค่าใช้จ่ายเขาลงด้วยแล้วก็จะมี
ค่ายดีๆอย่างนี้เนี่ย ถ้าอยากเข้าร่วมด้วยต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็คือนะคะทุกคนสามารถสนับสนุนเราได้โดยการซื้อเสื้อนี่ ซื้อเสื้ออย่างนี้หรือว่าถ้าใครอยากมาเป็นส่วนหนึ่งของค่ายแบบจริงๆ แบบลงมือทำนะคะ ทุกคนต้องมาเป็น SciUS UBU รุ่นที่
12 ใช่ ซึ่งตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครอยู่นะคะ นอกจากได้เข้าร่วมค่ายดีๆ แบบนี้แล้วเนี่ย ยังมีอะไรที่ได้อีกไหมคะ
มีกิจกรรมอื่นๆอีกเยอะเลยใช่ไหมคะพี่
ใช่
เราก็มีอบรมอะไรต่างๆ เพิ่มทักษะชีวิตต่างๆ ใช่เรียนรู้อะไรเยอะแยะมีเรียนรู้ เยอะมาก
ใช่
แล้วตอนม.6 มีอะไรอะครับ
อุ้ย ผู้พี่กำลังไปจีนนะคะ
ใช่
ทัศนศึกษาดูงาน
ใช่ศึกษาดูงานต่างประเทศ
ใช่
ซึ่งไม่ใช่มีแค่กิจกรรมดีๆ แค่ตอนม.6 นะคะม.5 แล้วก็มีการแข่งขันโครงงานที่ใหญ่ที่สุดสำหรับ SciUS ค่ะ
พวกเราก็ผ่านมาแล้วนะ แต่นี่ยังไม่ผ่าน
ยังไม่ถึง
ใช่ รวมคนแก่กับเด็ก
ใช่คือตอนนี้ม.5 หายแล้วค่ะเพราะว่าไปทำโครงงานกัน
ใช่ ก็แล้วก็ไม่ได้มีแค่นั้น
ม.4 ก็สนุกไม่แพ้กันนะ
ใช่
เป็นกิจกรรมไปนู่นผาแต้มไปดูน้ำตกดูนู่นดูดาวดูนี่อะไรอย่างเงี้ยสนุก
มีสารสำคัญ
ใช่
มขตอนนี้มีมสมาด้วย ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็มีสารสัมพันธ์ใหญ่ที่รวมวมวทั่วประเทศด้วย
เจอคนเยอะแยะ
ใช่
อยู่ในดงดารา
นครดารา
แต่เพลง ไม่ได้ลิขสิทธิ์
สุดท้ายนี้นะคะอยากฝากไว้ว่าใครที่อยากมาเป็นครอบครัว SCiUS UBU นะคะ สามารถสมัครได้ตรงนี้เลย
นี่
ใช่ใกล้จะหมดเขตแล้วหรือเปล่านะ
ยังเริ่มเอง
เริ่มรับเริ่มรับ
ทุกคนยังมีเวลาสมัครนะคะ
ใช่แล้วก็สำหรับค่ายของพวกเรานะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ช่องทางนี้เลยค่ะ
ใช่ มี TikTok มี IG มี Facebook
ใช่
ครบทุกช่องทางเลย เหลือแต่ไลน์ยังไม่มี
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้คิดว่าน่าจะถึงเวลาสมควรแล้ว รายการของเราชื่ออะไรนะคะ Talk with Pork พอพวกเรา talk ไปเสร็จแล้ว พวกเราขออนุญาตไป eat pork ก่อนนะคะ
ไปค่ะ
นี่ต้องเก็บของของมาเก็บก่อนแล้วไปกินไปเก็บที่ไหน ไม่ไหวอ่ะ
อร่อยมากอ่ะ
ผมยังไม่ได้กินเลยเหรอ
นั่นน่ะสิประธานลำเอียงนะเนี่ย
แบ่งกันใครจะเอาสีอะไร
เราไม่รู้สับอ่ะนี่
ดำข้าวขอสีแดง
นั่นก่อนใช่ไหมฮะแล้วใช่ไหมโอเค
มีหกแก้วเหรอเรามีกันหกคน
มา
อีอ่านไง
โอ้
ธรรมชาติธรรมชาติ เวลาพูดก็ไม่ต้องมองกล้องก็ได้ คุยกันเองอ่ะ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติลงโทษ